นี่ก็น่าจะถืออยู่คนถือก็มีเยอะ
ก็รอ เลข
ครับล็อตแรกล็อตแรกก็จัดไปแล้วครับนี่ล็อตแรก นะครับ
เอาเนาะ ปู่ให้ไปเลื่อนหารวยนี้
อ่ะฮังเอ้ย คุณแม่บอกปู่ขาวจะ
อันนี้ก็นี่แหละครับ อันนี้ว่าจะเจ้าอยู่ตัวนี้เจ้าอยู่
กวน
รักเด็กเดี๋ยวปู่ก็ให้เด็ก
ห้างฝันไหมเนี่ยห้างฝันเห็นนี่ปู่ขาวมาบอกว่าเนี่ย
อย่าบอกยายไปไหน
ห้างฝัน
เนี่ยระวัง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 
ไหนไหน
มันจะมาตักน้ำบ่
ไปตักบอกปู่นี่ไปไหน
ไม่
อ้าว3 3ไหน30บ่
อืม
เอามนมนข้างเทิงเลยครับทีนี้ มนมนข้างเทิงเลยครับ ถ้าคือแล้วก็สีเข่าล็อกแล้วครับอันนี้
จะเข้าล็อกแล้ว เข้าล็อกแล้ว
คือครับ ถ้าคือเราสิได้เข่าล็อกได้แท้ครับ คือครับคือ
ชอบ
เกลี้ยงแล้วครับ เกลี้ยงแล้ว
นะน่าจะใช่อ่ะ
ถ้าแม่นก็นี่ครับ
งามเขา
สองดอกนี่แหละครับ จัดโลดครับ อุ้ยคือพี่คือแล้วครับ
โอ้คือ
ขอให้ออก30นะคะ
คือแล้วครับ ชัดแล้วครับ ชัดแล้วครับ
30เลย
ถ้า30นี่แม่
บ่มีวงบนแล้วก็สิบ่เป็นเก่าแล้วครับ
ผมมันสามตัวอีกเด้บันคนให้แค่สองตัวเด้
รอดูชัดๆครับเพราะว่าห่างเสมนี่กันนาสีซองนะ
คือเนาะ
เพราะว่าถ้าสามตัวสิถี่ประมาณนั้น
3003ได้หมดเลย เหมือนกับเลขคนนั้นเนาะ
เอาแล้วครับ เอาคือครับคือ ครับมาเบิ่งนำกันรุ่นๆนี่แหละครับ ว่าแมนแล้วครับอันนี้ชัดละ
ออกแล้วค่ะ30ค่ะปู่เอ้ย
ชัดแล้ว30ครับ
ตั้งใจมาขอ
อ๋อ
วงถึงกับบ่มีวงใดกับบ่มีศูนย์แน่นอน
ขอให้ได้30เด้อปู่
งวดนี้ละ
คือแล้วครับ นะครับ โอ้ยานแมนสองตัวหรือว่าสิมีตัวที่สามหอยข้างท้ายฮึ
หมอมีดอกมันสุดละ
ปลาดุกทองขึ้นมาปูขึ้นมาแล้ว
สุดละ
สวยมากเลยปู่
นะครับ
เนาะสองตัว
ครับ
ก็ให้สองตัวเนี่ย
ชัดๆแล้วครับวันนี้ ชัดสำนี่ก็อยากคิดว่าเราได้แหละ เนาะ
ครับใช่นะครับ
เลขในโทรศัพท์เขาเจ้าก็ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกัน หมดยังหมด
สลับเพิ่งไปซื่อ
ชัดเลย
03
เอาละครับ
30
ที่ได้ตัวตามนี่แหละครับวันนี้
ตัวตามเลยเนี่ย ตัวน้ำเนี่ยตัวแรกตัวน้ำเนี่ย
เจ๊ออกเลยนี่เจ๊30ด้วยเจ๊เนี่ย
โอเค
เบิกเงิน100,000เด้อ
กดบอลเนี่ย พอแล้วใช่ไหม
ปูขึ้นมาให้เห็น
เดี๋ยวไปส่งปลาดุกทองก่อน
มาปู
โอ้เด้
มีให้2ตัวครับจ้าครับ
ต้องไปเมียนเด้เฮา เบิกตัง100,000 บาทป้าบอกเนาะอาหัง วันนี้เราจะได้คืนแล้ว
วันนี้กับ
มันมีสามตัวเด้มันบ่ได้คืนสังลาย
ปกติก็เห็นสามตัวเนาะ
บ่เคยเห็นเจ้าเหือได้ถูกซองตัวนะ นี่นะ
ค่ะ ปกติจะสามอะ
ครับวันนี้ก็จะมาส่องนะครับปลาดุกทองนะครับ ว่ายังอยู่ดีมีแฮงกันหรือบ่นะครับเพื่อนนะครับ
อยู่ดีนี่แฮงเหมือนเดิม
ยัง ปลาดุกทองมันออกมาดูอยู่ฮะคือบ่ค่อยได้ออกช่วงนี้ อ๋อหรือว่านาวเลี้ยวรี่
เมื่อกี้ก็เห็นเมื่อกี้เนี่ยออกมาอยู่
มองมันมองเห็นเลยครับ
เออ
ปลาดุกนี่มันเพราะว่าน้ำมันใสเนาะ
เห็นโอ้
ลึกๆมันก็เห็นครับ
เจอหน้าชัดเนาะนำใส่ปะนี้เนาะ
ครับพอดีไอ้มัน